เติมมันเมื่อไรไปได้จาน
น้ำมันวันละ ถ้างานแบบนี้บ่
อืม
ถ้าขุดแบบนี้นี่ หกแกลลอนเหลือ แกลลอนละห้าร้อย
ฮะ จากแกลลอนก่อน
หกแกลลอนแกลลอนละห้าร้อย เป็นหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ปาดเบิดหลายปานนั้นติดูนี่ ฮะ ผมไม่อยากเชื่อเลยนะนี่
จริงๆ
ผมเคยใส่บักสดใสผมนั่น อันนี้พูดถึงรอยยี่นะ
อ่า โอ้ย
ขันเฮ็ดงานเบิด
บักสดใสมาได้เร่งป่านนี้
เบิด ขันเฮ็ดงานเบิด เจ้าเฮ็ดงานเบิดซีติกนี่ดากใหม่บ่ดิ
อืม
ขันเบิดซีติกนี่คือ ขับบักเบิดมือเบิดเว้นหมดเด้
เออ
ซีติกแดงๆเฮาน่ะ
แต่ว่ามันก็บ่เบิดมันเหลือก็ก็คือหก
ใส่ส่วนมากใส่มือละสามติก
หกแกลลอนอ่ะมันไม่หมดมันเหลือ
อืม
มันสิเหลือสองขีดในรถอ่ะเหลือสองขีดปั๊บ เพราะมัน เพราะมันขีดที่สองเบิดปั๊บเหลือขีดหนึ่งปั๊บมันมันสิกระพริบเตือนนะ
พวกรุ่นใหม่เด้ พวกรุ่นใหม่พวกซูมิโตโมพวกกัน จ้างของเจแฟงเบิดจักติก
บ่ฮู้แล้วบอกบดมีแต่เติมเทื่อละเจ็ดพันเจ็ดพัน
บ่
เจ็ดพัน
บ่ได้เติมแบบกระติกแบบนี้เห็นบ่
เจ็ดพันก็ได้วันครึ่ง
ฮะ
เจ็ดพันได้วันครึ่ง
เอ้า มันก็ซ้ำรถใหญ่มันตอนว่า
ได้วันครึ่ง
เจ็ดพันนี่ได้มือหนึ่ง
ได้อีกครึ่ง
กับกับมือรุ่นใหม่อีกครึ่งมือ
แม่น
เป็นไปบ่ได้จาน เป็นไปบ่ได้ มันบ่แม่นรถสองร้อยเด้
เอา
เจ้า ขับแบบใดก็เบิดหลายแท้เลย
เอาบ่ได้เร่งสุดเด้เร่งแค่เลขแปดเด้
ฮะ
รถบดอ่ะผมบ่เคยเร่งเลขเก้าเลขสิบจังเทื่อขับแต่เลขแปด
อีบ่แม่นดอก
แต่ว่าคันคันบ่ก๊อบจำคันเร่งจำเบิดมือ
มันต้องได้สองมือ
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
เป็นไปไม่ได้ครับ รถเล็กนะพูดถึงร้อยยี่สิบขนาดกลางนะพี่น้องขนาดร้อยสามสิบนะครับ ผมว่าจารย์อ๊อดนี่มั่วหรือเปล่าหรือว่าผม ได้ข้อมูลมา ไม่ตรงหรือว่ายังไงครับ <laughs> เอ้ย มันใช่เหรอนี่พี่น้อง รุ่น ร้อย สามสิบครับ เพราะว่าผมเคยใช้รถเล็กมาสองรุ่นนะครับสองรุ่นเป็น พี ซี ร้อยนะครับ โคมาสู่ พี ซี ร้อยนี่ ผมเติมน้ำมัน วันหนึ่งนะไม่เกินไม่เกินสามถังสี่ถังนะครับก็คือถัง ถังกับแดงๆนะครับถังยี่สิบลิตรนั่น สิบแปดลิตรนั่นครับ บ่เกินสี่ครับบ่เกินสี่ถังครับ พอมีพอมีสดใสมานะครับมีสดใสมาเป็น แคท อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี นะครับ แคท อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี นี่ผมก็เติมน้ำมัน วันละไม่เกินไม่เกินสี่ถังเหมือนเดิมครับ ทั้งสองรุ่นนี่ก็คือผมผมก็เลยมีความเข้าใจว่า รถขนาดกลางครับผมนั่นคือพวกร้อยสามสิบร้อย ยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยพวกนี้นะครับผม มันจะกินน้ำมันอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็คือคิดว่าน่าจะบ่เกินสี่ถังนะพี่น้องต่อมือนะ สี่ถังคือกับมันหมายความว่า อ่าประมาณแปดสิบลิตร ถึงร้อยลิตรนะครับ สูงสุดนะครับก็สิร้อยลิตรนะครับ แปดสิบลิตร แต่ว่านี่จารย์อ๊อดว่าเสี่ยโบ๊ทซื้อมาเติมทีละ ห้าพันหกพันก็ได้ทีละมื้อครึ่ง ก็คงจะหมายความว่าเติมใส่เต็มถังนั่นละมั้งถังนั่นมันบ่คงบ่พอเจ็ดพันหรอกมั้งรถน้อย ถังน้อยนะครับ ถังหนึ่งก็สิว่างร้อยกว่าลิตรนะครับ ถ้าร้อยกว่าลิตร ได้มื้อครึ่งก็คงจะ คงจะประมาณนั้นครับผม น่าจะหมดวันละร้อยลิตรครับเต็มที่นะ นี่รุ่นนี้นะครับผม อันนี้เรามองแบบ แบบ ครับผมจารย์อ๊อดนะครับ นี่เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบครับ รุ่นหกครับ มาขับรถหน่อยครับพี่น้อง โหมดนี้ใส่ดีกว่าโหมดนั้นตัวเนี่ย เป็นร้อยยี่สิบครับ รุ่นหก ก็เร็วซ้ำรถหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผมรู้สึกว่าอันอาร์มมันนี่เหยียบซ่าซ่าครับคันนี้ ใส่รถห่างครับรถห่างครับคันนี้ การใส่ใส่ประมาณกี่ตักครับรถเล็กเนี่ย รุ่นนี้ก็น่าจะใส่ประมาณสิบนะครับ เก้าสิบตักหมดแล้วครับ เก้าตักสิบตักครับ ตักตักเราพูดนี่ครับ ประมาณห้าหกรอบ เทแห้งกับว่าเป็นหยังครับ ว่ารถน้อยมันเทว่า ลงแห้ง รถนี้กัน โยกขึ้นเทแห้งกว่านี้นี่ หัวเสียบครับ รถดำ ใส่ประมาณนี้ครับ บ่ได้นับว่าจักตักครับพี่น้อง ใส่ประมาณนี้ ครับดีก็โหมดนั่นอยู่นี่โหมดเนี่ย รู้อาจารย์ว่าใส่โหมดหยังครับแต่ว่าอันครับที่แรกกันรู้สายแห้งครับ มันก็ถือว่าพอขับในแบบฉบับของรถขนาดเล็กแหละพี่น้องเนาะ ถ้าเราเคยขับแต่รถใหญ่เราก็ถ้ามาขับรถเล็กมันก็จะรู้สึกว่ามัน เออเนาะพี่น้องมันคงจะเร็วแล้วแหละแต่ว่าเราความรู้สึกเราว่าช้า อยู่นะครับ บูมอาร์มอาร์มมันบูมมันยกเร็วอยู่ครับแต่ว่า อาร์มมันรู้สึกว่ามัน มันเข้าช้าอยู่ครับ ส่วนมากงาน ขุด มันก็ ไม่ค่อยนั่นกันครับผมไม่ค่อยเกี่ยวกันหรอก ใส่ประมาณ เก้าสิบตักครับเก้าตักถึงสิบตักนะ งานเที่ยว เหยียกหน่อยครับคันนี้ ปกติก็ว่ามันใหญ่กว่านี้แน่อยู่นะ จังบักสดใสที่ขายไปเนี่ยบัว ใหญ่อีหลีครับ ลูกยีเขา ใส่แค่ประมาณเจ็ดตักครับผม เจ็ดตักก็เต็มแล้วงานเที่ยว งานแบกกับแปดเก้าครับ นี่ทางงานแบกก็ต้องใส่ประมาณโน่นแหละประมาณ สิบสองสิบสามแล้วครับ ส่งทีมงานมาวิ่งด้วยครับผมสามคันครับ วันนี้ครับ ไม่รู้ว่าเหลืองานวิ่งอยู่กี่เที่ยวครับ คุณอะไรจะเกี่ยวบ่ อ่ะขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ